ดังที่ลูกชายอันเป็นที่รักที่ชื่อว่าสราวุธ แต่จะได้กราบลาคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้เลี้ยงดูเจ้านาคโดโดมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งถึงวันนี้
ครับ
นาคเอ๋ยรู้ไหมลูกว่าคุณพ่อของเรา คุณแม่ของเราต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจนะลูกนะ เลี้ยงลูกกว่าจะโต กว่าจะมาถึงวันนี้นี่ลูกเอ๋ย
เป็นยังไงอาจารย์
เอาหลังมองฟ้า
โอ้อย่างนั้นเลย
เอาหน้ามองดิน
โอ้โห
หาเงินหาทอง
ครับ
เพื่อที่จะได้ดูแลลูก
โอ้โหอย่างนั้น
กว่าจะโตมาได้แต่ละวันแต่ละคืนและแต่ละเดือน
มันเป็นยังไงอาจารย์
มันสุดที่จะพรรณนาออกมาเป็นภาษาคำพูด
ครับ
คนที่ชื่อว่าพ่อ คนที่ชื่อว่าแม่
ครับ
มีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากทั้งสิ้น
ครับ
แต่ จงภูมิใจเอาไว้ว่า พ่อก็ดี
ครับ
แม่ก็ดี คือพระอรหันต์ของลูก พระอะไรจะมาลำบากจะมาเหนื่อยเท่ากับพระอรหันต์นี่ไม่มีแล้ว
ครับผม
โยม ให้เวลาเท่าไหร่เรามากระชั้นจังเลยเนี่ย จะมาโทษเขาว่าฉันเทศน้อยไม่ได้นะ เดี๋ยวโยมจะไปกินเลี้ยงกันที่นู้น
ไกลมากเลยอาจารย์
ทางวัดหนองกระทุ่มนั่นนะ ใกล้ที่ไหนแล้วก็เจ้าก็จะหิ้วกันไปอ่ะ
ครับ ครับ
นะ ต้องถามให้รู้เรื่องฉันจะได้ จับเรื่องจับราวให้มันถูกโยมให้เวลาสักเท่าไหร่
อ๋อ
มอง
โอ้โห
พ่อก็มองแม่แม่ก็มองพ่อ พ่อจะเอายังไงดี
กองเชียร์ข้างๆบอกนานๆหน่อยนะ
ไอ้ฉันน่ะไม่มีปัญหา
จ้ะ
ได้5 องค์นะ สี่ สี่สังวรวันนี้ก็เป็นวันดีได้เลิก มโน นาฬิกาก็บ่าย3 โมงพราย ขยายเหตุตั้งแต่องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์เสด็จดับขันเข้าสู่พระนิพพานเสียก็นาน แล้ วก็ได้ฝากพระศาสนา เข้าไว้หา